นิดเดียวนิดเดียวไหม
ที่มีคะแนนดีที่สุดนะ
จำเรียบกันทุกวัน
จะผ่านไปในรอบรองชนะเลิศปีนี้เป็นการ จัดระบบใหม่นะครับของกติกาใหม่นะครับ ของการแข่งขันฟุตบอล
ดีโอ้
รวมทั้ง กีฬาทุกประเภทด้วยนะ
นั่น
ผลการคะแนนเพราะว่า
ผู้ใส่
ผลการแข่งขันจะนับหมดลูกได้ลูกเสีย
น่าจะเป็นไฮโซครับ จำประมง
ใบแดงใบเหลืองนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับเพื่อมาประกอบการพิจารณาทีมที่มีคะแนนทีมแพ้ที่มีคะแนน
กองทัพต้องเดินด้วยท้องผัวสำรองต้องเดินตายเพราะน้ำตา เสียเวลากิน เขาแล้ว เอาอันทั้งนั้นกินเขาและบ่น้องละ กินเขาและบ่ กินมาราธอนบ่ไก่น้อง ซ้อมกินมาราธอนบ่นี่ ช่วงบ่ายครับ การแข่งวอลเลย์บอลระหว่างหนองคู่กับ บ้าน โนนทองบ่ บ้านโนนทอง โอนกองเชียร์ เอาโอ้ลืมไทยโหลืมไทยตอนเฮา ส่วนกองเชียร์ เพียบ ท่านเหมือนกีฬานี่แหละก็สำบายแล้วโห สำบายแล้วเพราะมีอย่างเขารอบจักกัน
ขอบคุณทีมงานจากโรงพยาบาลตำรวจ
โอ้ย ตั้งงามๆตั้งงามๆ โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด งาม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 บวกกันบวกกัน เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เออ ข้ามไปข้ามไป
มาดูกันนะครับช่วงเวลาครึ่งหลังนะครับว่าจะเป็นยังไงนะสกอร์ ตอนนี้ยังไม่ขาดนะครับยังอยู่ที่4-2นะครับสามารถที่จะ
เออ
เต็มหัวเลยนะครับสองคน
ข้ามไปข้ามไป
น่าเสียดายจริงๆครับสำหรับบ้านคอครับลูกนี้
เฮ้ย
โอ้จริงๆเลยนะครับเอาไหมครับ
ต้นเอาไม้ต้นโอ้ยเฮ็ดอันนี้คือวะ โอ้คือ โอ้
พักดีแป๊บเดียวอย่าเฝ้า
ออกเออ เออ เฮ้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  ตั้งงามตั้งงาม เอ้ย ตั้งงามตั้งงาม โอ้ โอ้ไม่ โอ้นิดเดียว ไอ้ต้นเล่นกีฬายังก็บ่คือเฮ็ดอันนี้คือวะโอ้ยแน่นอนวะ สุดยอดวะ เล่นกีฬายังบ่คือเฮ็ดอันนี้คืออย่างเดียววะ โอ้ยแน่นอนวะ
เดี๋ยวน้ำมาอีกบ่
น้ำจะเพียงเนี่ย โอ้คือว่ากำลังใจที่ดีสุดยอดเลยน้องเอ้ยต้นเอ้ย ให้เขาบ้านแหบ่แตกอยู่ดอกต้น <laughs> เออ โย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  จับดีๆงามๆตั้งงามๆ
สวยสวยสวยแบบนั้นแหละ
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ขอบคุณ จับมือก่อนจับมือก่อนไปจับมือก่อน ขอบคุณพ่อนายกด้วยขอบคุณพ่อนายกด้วย ขอบคุณด้วยขอบคุณพ่อด้วย ครับ ครับ แข่งขันเซปักตะกร้อระหว่างหนองคู่ครับ อบต.ให้ถก เอาไหมเอาไหมเอาไหม สบายสบายโอ้ไปยัง
เริ่มดิ ขึ้นเองเย้
โอ้ สุดยอดลูกดิ
ก็ดำเนินการแข่งขันไปอยู่นะครับกำลังดำเนินการแข่งขันนะครับเหลือช้างยังไม่มาถึงนะครับเหลือวอลเลย์บอลชายนะครับ
ไปเอามาเขารอบหมดทุนแนวว่ะนี่น้องคู่ เอา
นักกีฬาเนี่ย
มีแต่ขวดเป่า จำเรียบ ขอลูกเดียวขอลูกเดียวลูกเดียว งามงามคู่งาม โอ้ย โอ้คือเว้ยโอ้คือ โอ้สุดยอดน้อง เอ๊บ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 